ป๋อณัฐวุฒิขอโทษเดือนเพ็ญแล้ว ยันไม่ได้มีอคติกับเพลงหมอลำ mayahotnewsupdate เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจได้ออกมาโพสต์ชี้แจงดังดราม่ากระหน่ำค่ะ ปมวิจารณ์เพลงดังว่าหยาบคาย มีคำร้องเป็นอวัยวะเพศ โดยระบุว่าตนได้ลบโพสต์แล้ว เหตุผลเดียวเลยคือ ไม่อยากเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งที่ตนอยากจะพูดมีแค่สองเรื่องค่ะ หนึ่งเลย ตนชื่นชมและเคารพพี่น้องเพลงหมอลำมาตลอด ชีวิตนี้ไม่เคยคิดดูถูกเหยียดหยามพี่น้องหมอลำ และเรื่องชนชั้นใดๆค่ะ หากอ่านในเนื้อหาที่ตนเขียนนะคะ ตนจะพูดถึงเพลงทั่วไปค่ะ ไม่ได้พูดเจาะจงเกี่ยวกับเพลงหมอลำเลย สองนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลาย การที่เอารูปตนและบทความของตนในพื้นที่ส่วนตัวของตนนั้น ไปต่อยอดรายงานข่าว โดยมีการตัดต่อรูปตนคู่กับสาวเดือนเพ็ญเด่นดวงนักร้องหมอลำนะคะ แล้วทำให้ตอนนี้สังคมเข้าใจผิดทั้งหมด เกิดความขัดแย้งทำให้เนื้อหาที่ตนต้องการจะสื่อบิดเบือนจากเจตนาของตนไปมากค่ะ ซึ่งตนนะคะอยากจะถามว่าพวกคุณจะรับผิดชอบต่อการกระทำครั้งนี้กับตนอย่างไร คุณป๋อณัฐวุฒิเผยต่อนะคะว่าหากอ่านบทความของตนดีๆ ตนแค่พูดในบริบทของเพลงทั่วไป พูดในฐานะพ่อคนหนึ่งที่กังวลใจ ตกใจ กังวลต่อคำที่ใช้ในเพลงที่ไม่สมควรมีคำหยาบค่ะ มาอยู่ในเพลงค่ะ ในบทบาทของความเป็นพ่อก็เลยอยากจะฝากแง่คิดไปถึงคนที่มีส่วนรับผิดชอบในการคัดกรองเนื้อหาต่างๆ ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เติบโตมาในสังคมที่ดีงาม สุดท้ายนี้ทางคุณป๋อนะคะ ต้องกราบขอโทษพี่น้องหมอลำและคุณเดือนเพ็ญค่ะ กับเรื่องเข้าใจผิดในครั้งนี้ ตนทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าคลิปมันนานมากแล้ว และตนไม่ได้พูดเจาะจงถึงเพลงเพลงนี้เลย ตนพูดถึงเพลงทั่วไปในปัจจุบันค่ะ ซึ่งหวังว่าพี่ๆจะเข้าใจและให้อภัยตนในเหตุการณ์ครั้งนี้ ตนต้องตกเป็นจุดสนใจของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนหลายสำนักค่ะ มีการนำรูปและข้อความจากพื้นที่ส่วนตัวไปขยายความโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วทำให้เกิดเรื่องบานปลาย กลายเป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ตนหวังว่านะคะ พี่ๆสื่อจะรับผิดชอบการกระทำครั้งนี้ต่อตนด้วย
ก็ได้จักรยานใหม่ซึ่งใหญ่เกินไปแล้วตอน ส่วนคุณภูดิตนั้น ได้รถจักรยานคว่ำไปหนึ่งรอบแล้วใช่ไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บเหรอ ไม่เจ็บครับผม วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เดี๋ยวตอนบ่ายๆถ้าแต่แดดเริ่มออกแล้วนะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะได้ไปดำน้ำกัน โอเค บ๊ายบาย